อาจารย์ก้อยกับอาจารย์พงศกรจะมาขอเชิญชวนทุกๆท่านนะคะ ร่วมเป็นเจ้าภาพสร้างพระปางสะดุ้งมารขนาด ยี่สิบ นิ้วค่ะ เพื่อถวาย เป็นพุทธบูชาให้แก่
พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พระรัตนตรัยแล้วก็ให้กับพญานาคนะครับได้มาสักการะบูชานะครับที่วัดป่าสักเลไลนะครับที่นั่นมีวังนาคินนะครับอ่า
ค่ะ ที่เราจะไปเบิกทรัพย์พญานาค
ของ เบิกทรัพย์ ครับอ่าที่วัดนี้มีวังนาคินวังนาคินของใคร พ่อศรีสุวรรณนาคราชนะครับเป็นพญานาคตัวสีทองนะครับเป็นสหายสนิทชิดเชื้อกับพ่อศรีสุโธนาคราชนะครับอ่าแต่ท่านศรีสุวรรณนาคราชเนี่ยท่านจะดูแลอยู่แม่น้ำน่านนะครับสายแม่น้ำน่านนะครับท่านเป็นผู้ขุดนะครับแม่น้ำโขงคือพ่อศรีสุโธเป็นผู้ขุดนะครับพ่อศรีสุโธพ่อสุวรรณเนี่ยเป็นสนิทชิดเชื้อนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นสหายรักกันจึงมีตำนานเกี่ยวกับเรื่องเนื้อเม่นกับเนื้อช้างที่ พญานาคได้ทะเลาะกันนั่นเองนะครับนั่นคืออดีตเป็นพันๆปีมาแล้วนะครับ ปัจจุบันท่านรักใคร่กันดีนะครับก็ สมาชิกลูกหลานของสองฝั่งนี้ก็จะไปมาหาสู่กันนะครับนะก็ต้องบอกว่า วังนาคินของพ่อศรีสุวรรณนาคราชเนี่ยครับท่านศรีพ่อศรีสุวรรณนาคราชเนี่ยก็เป็นทางฝั่งลาวเขาเรียกสัตตนาคราชนะครับหรือ พญานาคองค์นี้พ่อศรีสุวรรณเนี่ยท่านยังเป็นผู้รักษาพระธาตุเชิงชุมที่สกลนครด้วยนะครับท่านได้เอาหลังท่านไปดุลพระธาตุเชิงชุมไว้เพื่อไม่ให้ทรุดนะครับท่านสละกายเนื้อดันเอาไว้นะครับถามว่าท่านมีฤทธิ์เยอะไหมมีฤทธิ์เยอะครับแต่ท่านรักสงบนะครับก็ต้องบอกนิดนึงนะครับอาจารย์เป็นผู้เผยแพร่เพราะว่าหลวงพ่อทวีปเป็นผู้เผยแพร่ไว้ก่อนนะครับนะแต่ท่านไม่เผยแพร่ไว้มากเพราะว่าไม่อยากให้ใครไปรบกวนตรงนี้เยอะนะครับก็อยู่กันเป็นแบบสงบสงบของสไตล์ท่านผู้ปฏิบัติธรรมนะครับ
ทำไมต้อง รอบนี้ทำไมถึงสร้างเป็นพระปางสะดุ้งมาร
ต้องเกริ่นก่อนรอบที่แล้วท่านมาขอนะครับให้สร้างพระปางหน้าปกนะครับเราก็ไม่รู้ว่ามาขอทำไม
อ่า ค่ะ
อ๋อไปมามาก็คือเป็นสัญลักษณ์ พญานาคกับพระพุทธศาสนานั่นเองนะครับเพราะว่าท่านพญามุจลินปกพระพุทธเจ้าไว้ตอนที่สำเร็จนะครับ
ค่ะ
เสวยวิมุตติสุขอยู่ใต้ต้นจิกนะครับตอนนั้นเราฝนตกนะครับ ก็เป็นสัญลักษณ์ระหว่างพระพุทธศาสนากับพญานาคนะท่านเลยขอมารอบที่แล้วนะครับแต่รอบนี้ถึงท่านไม่ได้ขอแต่อาจารย์ก็พอทราบได้ว่าอานิสงส์การสร้างศาสนาเนี่ยถ้าเราไปไว้ตรงนี้พญานาคเขามาสวดมนต์ไหว้พระเขาจะขึ้นมากราบนะครับอืมแล้วที่สำคัญ
ค่ะ ค่ะ
ก็ต้องสร้างยี่สิบนิ้วเท่าเดิมเพื่อเอาไปวางคู่กันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อาจารย์ก้อย
พระปางสะดุ้งมารเนี่ย
สะดุ้งมาร
เรียกว่าปราบมารปีนี้มารเยอะ
อืมมาร มารเยอะนะราหูมาทับดวงเมือง
<laughs> ค่ะ
คือท่อนบนใช่ไหมท่อนล่างคือดาวเกตคือพญานาคนะครับตอนนี้เป็นเวลาที่เหมาะสมเวลาเหมาะสมอะไรคือการเบิกทรัพย์พญานาคอย่างมากครับนะใครไม่ได้ไปนี่เสียดายอาจารย์บอกเลยเพราะว่า
ค่ะ
มันดีมาก นะครับเพราะว่าต้องมาดึงพลังของพระราหูที่มากุมดวงเมืองนะครับเพื่อให้เกิดโชคลาภนั่นเองนะครับท่อนบนท่อนล่างเมื่อมันจบกันก็เกิดโชคลาภนะเพราะฉะนั้นแล้วการปราบมารโดยการทำสร้างพระพุทธรูปเนี่ยนะครับ ก็ต้องบอกว่าถ้าท่านร่วมเป็นเจ้าภาพในราคาท่านละ สองพันเก้าร้อย บาทอาจารย์จะทำแผ่นยันดวงชะตาท่านบรรจุชื่อนามสกุลแล้วก็ดวงชะตาท่านบรรจุไว้ในพระพุทธรูปนะครับเมื่อเวลาพระทำการสวดท่านก็จะได้อานิสงส์ไปด้วยหนึ่ง สองเมื่อประชาชนทั่วไปทำการสักการะก็ได้อานิสงส์ไปด้วยสามเมื่อพญานาคขึ้นมาสักการะท่านก็ได้อานิสงส์อนุโมทนาสาธุจากพญานาคและเทวดาทั้งหลาย
แต่ถ้าท่านใดปัจจัยไม่ถึงนะคะกำลังไม่ไหวสามารถร่วมบุญมาได้ตามกำลังทรัพย์กำลังศรัทธาเลยค่ะ
ครับการร่วมบุญเนี่ยยังไงก็ได้อานิสงส์ของการสร้างพระพุทธรูปนะครับอานิสงส์ใหญ่นะครับทำจิตให้เบิกบานได้นะครับ
ค่ะและสำหรับท่านใดที่ต้องการอยากจะเสริมดวงตัวเองนะคะในพิธีนี้อาจารย์พงศกรยังทำเทียนเสริมดวงชะตาของตัวท่านเองก็คือเอาชื่อสกุล
วันเดือนปีเกิดของท่านนะครับ
ค่ะ พร้อมกันขอพร
ต้องมีคำขอพรลงไปด้วยนะครับเพราะจะบรรจุในแผ่นยัน
ค่ะ
แผ่นยันนะเสร็จแล้วก็ทำการบวงสรวงนะครับอ่าแล้วเทียนกับเทียนของท่านด้วยนะครับเมื่อเทียนของท่านเสร็จพิธีปีนี้เราจะใช้เทียนที่เหลือ
อ่า ค่ะ
คือจุดได้หลายหลายชั่วโมงมันจะเหลือนะครับเราจะไม่ไม่ปล่อยให้มันหมดแล้วก็จะนำส่งไปให้ทุกท่านเพื่อ
ไปสักการะบูชาสื่อกับพญานาคขอพรท่าน
เพราะว่าเทียนในพิธีเนี่ยยังไงท่านก็มาอนุโมทนาอาจารย์ทำพิธีเนี่ยก็เหมือนเสกในประรำพิธีอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นแล้วจะเป็นของมงคลเอาไปตั้งไว้ที่บ้านออฟฟิศสำนักงานบนโต๊ะทำงานท่านเพื่อเป็นอานิสงส์ท่านจำไว้นะเวลาท่านขอพรใดๆให้จุดเทียนตัวนี้พร้อมกับธูปใช่ไหมหรือไม่มีธูปก็จุดเทียนอธิษฐานขอ
ค่ะ
เดี๋ยวขอพรนั้นจะสำเร็จเป็นตัวเชื่อมระหว่างควันธูปกับควันเทียนก็คือเชื่อมระหว่างตัวท่านกับพญานาคแล้วก็เทวดาทั้งหลาย
ค่ะเทียนนี้คู่ละ สองพันห้าร้อย บาทนะคะ
ได้เป็นคู่เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะแล้วพิเศษไปกว่านั้นคือปีนี้สั่งเทียนมาเทียนนี้จุดได้นะยาวนานถึงห้าสิบกว่าชั่วโมง
ครับ ครับไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราเสร็จพิธีเราส่งให้ถึงบ้านท่านเลยนะครับทั่วประเทศนะครับถ้าต่างประเทศก็ท่านต้องมารับเองนะครับผมหรือไปฝากไว้ที่บ้านญาติท่านนะ
ค่ะ ก็
สนใจก็ทักมา
ค่ะสำหรับบุญต่อไปจะเป็นบุญของกฐินเราเดินทางกันวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้แล้วนะคะที่จะถึงนี้แล้วก็คือ สิบสี่ สิบห้า สิบหก ตุลาคมค่ะ
ครับ
ท่านใดอยากจะร่วมบุญกฐินกับพวกเรานะคะกับคณะที่เดินทางไปทุกที่เราจะไปถวายพระไตรและกฐินสามัคคีกัน
ครับก็คือเราเอารายได้ทั้งหมดที่มารวมนี้แล้วก็ซอยออกมาตามวัดกระจายลงไปนะครับเพื่อไปเข้ากฐินหลายๆที่นะครับถ้ากับท่านได้ทำบุญกฐินหลายๆที่เลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับ
นะคะ ค่ะกระจายหลายๆที่ ค่ะ
ท่านใดสนใจสามารถร่วมตามกำลังศรัทธาได้นะครับ
ได้ค่ะ
หรือ สามารถ ถ้าเกิดร่วมบุญตั้งแต่ หนึ่งพัน บาทขึ้นไปนะครับอาจารย์จะสมนาคุณเหรียญหลวงพ่อทวีปเนี่ยนะครับเป็นรุ่นแรกเลยนะนะ อาจารย์ก็คล้องที่คอนะครับเป็นเนื้อเงินนะครับรุ่นแรกด้านหน้าเป็นหลวงพ่อทวีปพร้อมยันหน้าสิบสี่ตัวด้านหลังเป็นรูปพระธาตุสุวรรณเจดีย์ที่พ่อศรีสุวรรณนคราชเป็นผู้ดำริให้สร้างเอาไว้นะครับ เอาไว้ในพระพุทธศาสนา ก็ต้องบอกว่าเหรียญนี่ดีมากมีประสบการณ์ด้วยอาจารย์ก้อยนะครับแต่เหรียญเงินไม่ต้องไปหาแล้วครับเนื้อเงินนั้นอยู่ในคอลูกศิษย์ลูกหาหลวงพ่อคนใหญ่คนโตทั้งนั้นเลยนะครับอ่าเพราะฉะนั้นพ่อสร้างน้อยเหรียญเนื้อเงินนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่เหรียญนี้เดี๋ยวอาจารย์สมนาคุณแล้วก็จะส่งให้ฟรีสนใจ ติดต่อทักมาได้เลยนะครับ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องชมรมคนรักโหราศาสตร์นะคะพบกับอาจารย์ก้อยเลขมหัศจรรย์พลังเปลี่ยนชีวิตค่ะ
ครับผมอาจารย์พงศกรเปิดชะตาพลิกชีวิตนะครับหรืออาจารย์พงศกรหมอดูใบไม้พลังจิตครับ
สวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะคะกลับมาพบกันอีกครั้งกับเลขปลดหนี้ลาวพัฒนาค่ะงวดประจำวันจันทร์ที่สิบตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าค่ะ
ครับเดี๋ยวเรามาดูว่ารอบนี้จะเฮงปังดังปุริเย่เหมือนทุกๆงวดที่ผ่านมาไหมไปตามดูกันได้เลยครับ
ก่อนจะดูรอบนี้เดี๋ยวเราต้องกลับไปดูรอบที่แล้วก็คือวันศุกร์ที่เจ็ดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะอาจารย์พงศกรให้เลขเด่นเอาไว้ถึงสามตัว มีแปดสามหนึ่งมาหนึ่งตัวค่ะ
ครับสูตรเลขปลดหนี้นะครับจะมีดาวเด่นสามตัวเท่านั้นครับเป็นกลุ่มดาวเด่นแล้วก็จับคู่ดาวไว้ให้แปดสามหนึ่ง
ค่ะ
เข้าเลิก
เลิกบนค่ะห้าสามสอง
เลิกบน ก็คือเข้าสามจับคู่ดาวก็โดนสาม สอง สอง สามเฮงปังดังปุริเย่ครับ
ค่ะ
อ่าครับก็เฮงปังดังรวยกันไปนะครับก็ เลขลาวพัฒนาเนี่ยของเรามีด้วยกันทั้งหมดสามสูตรด้วยกันนะครับหนึ่งคือเลขปลดหนี้ลาวพัฒนาสองเลขจักรราศีลาวพัฒนาสามคือเลขนำโชคลาวพัฒนาครับนะเพราะฉะนั้นแล้วแต่ละสูตรดีๆทั้งนั้น
ก็ ใช่แต่ว่ามันมีช่วงที่บางทีเราอ่ะไม่ว่างที่จะอัดรายการ
ครับ
ถ้าท่านใดสนใจหนังสือแนวทางเลขลาวพัฒนานะคะหนังสือตัวนี้
แต่ประจำเดือน
ประจำเดือนตุลาคมนะคะตุลาคม
นะครับ
ค่ะก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะคะเล่มละห้าร้อยสี่สิบบาทพร้อมจัดส่ง
ครับสามารถสั่งซื้อรอได้เลยนะครับเดือนพฤศจิกายนครับผมนะครับอ่าเพราะกำลังโปรเซสใกล้จะเสร็จแล้วนะครับรอขั้นตอนการพิมพ์อย่างเดียวนะครับ ครับถ้าสนใจก็ติดต่อได้เลยครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูงวดใหม่กันดีกว่านะอาจารย์ก้อยนะครับงวดวันที่สิบตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับซึ่งตรงกับวันจันทร์นะครับจากการคำนวณดวงดาวดาราศาสตร์โหราศาสตร์และระบบนาซาคือจุดพิกัดดวงดาวนะครับเมื่อได้จุดพิกัดแล้วที่ประเทศลาวณเวลาที่กองสลากลาวกำลังหมุนนั่นเองนะครับจึงได้กลุ่มดาวเด่นดังต่อไปนี้ครับดวงที่หนึ่งดาวอาทิตย์ครับ
เลขหนึ่งค่ะ
ดาวอังคาร
เลขสามค่ะ
ดาวพระราหูครับ
เลขแปดค่ะ
ครับหนึ่ง สาม แปดนะครับสามตัวนี้เป็นกลุ่มดาวเด่นเตรียมกระดาษปากกาครับเดี๋ยวให้อาจารย์ก้อยจับคู่ดาวให้ท่านผู้ชมฟังครับอาจารย์ก้อยครับถ้าดาวอาทิตย์มา
ดาวอาทิตย์เลขหนึ่งนะคะ ถ้าดาวอาทิตย์จับคู่ได้เป็นหนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก หนึ่ง แปด และหนึ่ง เก้าค่ะ
ครับ
หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก หนึ่ง แปด และหนึ่ง เก้าค่ะ
ดาวอังคาร
อังคารเลขสามค่ะ จับคู่ได้เป็น สาม หนึ่ง สาม สอง สาม หก สาม เจ็ด สาม แปด และสาม เก้าค่ะ สาม หนึ่ง สาม สอง สาม หก สาม เจ็ด สาม แปด และสาม เก้าค่ะ
ดาวพระราหู
เลขแปดค่ะ จับคู่ได้เป็น แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด ห้า แปด หก แปด เก้า แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สอง แปด ห้า แปด หก และแปด เก้าค่ะ
จับคู่ดาวทุกคู่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับท่านก็เลือกเอาจากสามตัวนี้สักหนึ่งตัวนะครับหนึ่งตัวดูในแถวนั้นตัวไหนที่ท่านไม่ชอบท่านก็ตัดออกนะครับอ่า
ค่ะ ค่ะ
ก็ขอให้ท่านเฮงปังดังปุริเย่ส่วนดาวดับรอบที่แล้วเป็นอย่างไรครับ
ค่ะ อ่า ดาวดับรอบที่แล้วก็ยังดับสนิทอยู่นะคะ ชุดดาวดับสด
ครับเราเรียกว่าสดนะครับก็คือ
สด ก็คือไม่แห้ง
ไม่แห้งอ่ะเดี๋ยวทุกสูตรของอาจารย์เนี่ยคำนวณโดยหลักโหราศาสตร์นะครับแต่ว่าสดเนี่ยคือต้องรอดาวที่ออกมาในงวดนั้นๆก่อนนะครับแล้วก็นำมา
ก็คือตัวเลขที่ออกณปัจจุบัน
ปัจจุบันก่อนงวดที่ถัดมางวดที่แล้วอ่าเรามาตั้งเพื่อจะหาคำนวณดาวดับในงวดนี้นะครับเขาเรียกว่าสูตรสดนะครับเพราะฉะนั้นแล้วท่านสามารถรับตัวเลขในรายการ
ค่ะ ค่ะ
YouTube ได้ที่ดูอยู่ตอนนี้หรือเข้าอยู่ในกลุ่ม วี วี ไอ พี ท่านก็ได้ดาวดับชุดสดตัวนี้ด้วยเช่นกันครับส่วนดาวดับแห้งเราใส่ให้เฉพาะหนังสือแนวทาง เล่มนี้อย่างนี้เท่านั้นครับเพราะดาวดับแห้งจะเป็นการดูคำนวณดาวไว้ล่วงหน้าก็จับมาใส่ไว้เลย
จริงๆข้อดีของที่มีหนังสือเนี่ยก็คือหนึ่งนอกจากอาจารย์พงศกรกับอาจารย์ก้อยไม่ได้อัดรายการคุณก็จะมีตัวเลขให้ดู
ครับ
แล้วยังมีเคล็ดลับนิดหน่อยที่อาจารย์ส่งให้นะคะ
ครับ
แล้วก็สามารถมาคำนวณล่วงหน้าได้เนาะ
อืม
นอกจากนั้นยังมีดาวดับให้ด้วยอ่าสำคัญเลยทีเดียวให้ประหยัดชุดประหยัด
ชุดประหยัดนะครับก็เป็นแนวทางให้ท่านดูว่าเอออะไรยังไง
ค่ะ ลืมบอกต้องบอกว่าเมื่อรอบที่แล้วเนี่ยจังๆเลยต้องขอแสดงความยินดีกับหลายๆท่านนะ
อืม อืม
ได้ทุนคืนทันที
อืม
อ่าต้องบอกได้ทุนคืนทันทีตั้งแต่รอบแรกแล้วเนาะแต่เมื่อรอบที่แล้วน่าจะถูกกันเยอะ
ครับ
อ่าค่อนข้างเยอะเพราะว่าอาจารย์ให้จังๆเลย
คือไม่ว่าจะเป็นเลขลาวพัฒนาหรือเลขไทยของอาจารย์เนี่ยคุณไม่ต้องไปดูแบบหลายที่ให้มันงงสับสนนะครับคุณดูแค่ของอาจารย์อย่างเดียวเนี่ยเอาเฉพาะเลขไทยอาจารย์ก้อย
สับสน
เข้าทุกสูตรเลยไหม
ค่ะ
ทุกสูตรเลยมันต้องคำนวณยากเลยนะครับแล้วออกแล้วด้วยเนี่ยเนี่ยเนี่ยคุณดูเทปนี้เลขรัฐบาลไทยออกแล้วนะ
ค่ะ
อ่าแล้วคุณไปดูย้อนหลังสิว่าสถิติของอาจารย์เป็นอย่างไรนะครับนะครับเลขเราเลขไทยเนี่ยหวยไทยนะครับก็จะมีไหว้เทพละปังเลขปลดหนี้
ค่ะ ค่ะ
เลขจักรราศีเลขนำโชคพารวยทั้งหมดสี่สูตรแต่ละสูตรปังๆทั้งนั้นเลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วถ้าใครไม่อยากพลาดนะครับ สามารถสั่งซื้อหนังสือปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกได้นะครับหวยไทยนะครับ
อาจารย์
ครับ
หลายคนบอกว่าเยอะตัวเลขเยอะแต่ตัวเลขเยอะอ่ะดีๆนะ
คัดคัดคัดไม่ต้องบอกเยอะจุดอ่อนไม่ต้องไปพูดมันไม่ได้เยอะเลยนะจริงๆแล้ว ของอาจารย์เนี่ยดูง่าย นะครับอย่างเลขจักรราศีเนี่ยไม่ไม่เคยทำให้ใครผิดหวังอ่ะกลุ่มดาวเด่นมีสี่ดวงแล้วก็มีดาวเด่นตัดให้ เหลือสองดวงเด่นๆคุณก็เล่นแค่ตัวเด่นนี่แหละสองตัวมาตัวเลือกให้น้อยลงเท่านั้นแหละง่ายยังไงก็ถูกถูกมันทุกงวดเนี่ยครับนะครับไม่แล้วแล้วก็อะไรนะฮะเลขปลดหนี้ เลขนำโชคพารวยโอ้โหยิ่งไว้เทพรับปังเนี่ยจานก้อยนะมาทุกงวด มาทุกงวดดาวเด่นนะครับจารย์บอกว่าแต่ละสูตรที่คิดค้นเนี่ยมันไม่ใช่ง่ายๆนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว อย่าพลาดอ่ะเดี๋ยวเรามาดูรอบนี้กันเลยดีกว่านะครับครับรอบที่แล้วนะครับงวดวันที่เจ็ดตุลาคมนะครับตรงกับวันศุกร์นะครับดาวดับหลักร้อยอาจารย์ให้หก หก สองคือดับหลักร้อยนะครับอ่าส่วนหลักหน่วยดับศูนย์นะครับดาวเลิกบนนะครับ หน่วย ดาวดับหลักหน่วยเลิกล่างดับหกนะครับสนิทกิ๊กกิ๊กอ่าทำให้ลดต้นทุนท่านได้เยอะแยะเลยมากมายมหาศาลนะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็เอาไว้เป็นแนวทางได้อย่างดีนะครับวันที่สิบตุลาคมสองพันหกสิบห้าตรงกับวันจันทร์นะครับดาวดับหลักหน่วยเลิกบนได้แก่ดาวพระเกตครับ
เลขเก้าค่ะ
ดาวดับหลักหน่วยเลิกล่างได้แก่ดาวศุกร์ครับ
เลขหกค่ะ
สรุปครับ
ดับหน่วยเลิกบนนะคะ เลขเก้าค่ะ ดับหน่วยเลิกล่างเลขหกค่ะ
ครับเอาไว้เป็นแนวทางในการพิจารณาครับขอให้ท่านเฮงปังดังปุริเย่ครับ
ท้ายนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะคะ วันนี้เราสองคนลาไปก่อน พบกันใหม่เทปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ